สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและคนที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงหน้าจอตอนนี้นะครับผมเขาไม่ใช่ SUB GMK ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นนักเดินเขามืออาชีพนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้คุยกับเขานะครับผมว่าเทคนิคในการเดินป่าของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคผมขอถามก่อนเลยว่าการเดินป่าของคุณเนี่ยทั้งตลอดชีวิตที่คุณเดินมาเดินป่ามา150 ปีเนี่ยสนุกไหมครับผม โอ้ก็สนุกนะก็ได้เรื่อยๆเนอะก็แบบมันก็ไม่ได้แย่มากอ่ะมันก็ได้เรื่อยๆอะเนอะถึงอายุจะปูนนี้แล้วก็ยังเก๋าอยู่150 ปีโอ้โหอยู่ถึงนี่กันนี้อ่ะ อ๋อแล้วให้กำลังใจนะครับผมให้กำลังใจบอกคนที่อยากที่จะเดินป่าหรืออยากจะขึ้นเขาอะไรหน่อยนะครับผมแบบผจญภัยอ่ะบอกเขาหน่อยว่าเขาควรจะทำยังไงบ้างนะครับผมเป็นการแบบเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีประมาณนี้ โอ้ก็จุดเริ่มต้นที่ดีไม่จำเป็นจะต้องสูงเหมือนยอดเขาเอเวอเรสต์แต่เราควรที่จะต่ำเหมือนกับพื้นดินและค่อยๆไต่ขึ้นไปจนถึงยอดเขา อ๋อครับผม <laughs> โอ้ยคำคมอะไรของคุณเนี่ยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมจูมนะครับและในวันนี้เราอยู่กันในเกมซูเปอร์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราอยู่กันในเกม Roblox ครับผม กับ map จำชื่อไม่ได้นะครับผมแต่เป็น map ปีนเขานะครับผมเป็น map เดินป่าปีนเขาอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อ map ไว้กลางหน้าจอแล้วกันโอเคก็นะครับผมลืมที่จะบอกไปว่าจริงๆแล้วเกมนี้นะสามารถที่จะเลือกทีมได้นะครับผมว่าเราจะเป็นอะไรนะก็คืออันแรกจะเป็นนักปีนเขาก็คือเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวที่มาปีนเขานั่นแหละนะครับผมแล้วก็อันที่สองนะจะเป็นไกด์ท่องเที่ยวก็คือเหมือนเราจะต้องพาเขาอะไป สำรวจนะบรรยากาศนะครับผมก็คือเหมือนเราจะต้องพาเขานำนะครับไม่ใช่ดิก็คือเหมือนเราจะต้องนำเขานะครับผมก็คือแนะนำเขานั่นแหละประมาณนั้นส่วนกู้ภัยและแพทย์อันนี้เหมือนจะเป็นสมมติเกิดอุบัติเหตุอะไรนี้นะเราก็จะเข้าไปแพทย์เข้าไปกู้ภัยเข้าไปแบบว่ารักษาเขานั่นแหละถ้าเขาแบบว่าบาดเจ็บหรืออะไรนะประมาณนั้นนะครับผมจะเลือกนักปีนเขาไปก่อนแล้วกันโอเค เสียงเพลงเมื่อกี้ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวบอกทุกคนมันปิดไม่ได้ <laughs> ก็นะครับผมก่อนรับชมคลิปกันนะครับผมคลิปนี้ไม่ใช่คลิป Super Sus นะว่า ผมจะสลับกับเกมอื่นบ้างนะครับ Super Sus เด็กกลัวทุกคนจะเบื่อกันนะครับเริ่มหมดคอนเทนต์แล้วด้วยนะครับผม Super Sus นะก็ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาเข้าตรงนี้กันดีกว่ามีเริ่มนาฬิกาจับเวลาคือเราสามารถจับเวลาด้วยเหรอ อะไรคืออะไร เหมือนเราจะไม่สามารถที่จะจับเวลาได้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยๆขึ้นเขาไปดีกว่าเดี๋ยวเราตามแบบว่าไกด์ของเราไปผมไม่รู้นะว่าถ้าเลือกไกด์กับกู้แพทย์มันจะเหมือนกันหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวเราดูป้ายตรงนี้ก่อนดีกว่าอันนี้เขาบอกว่า you are going the right way ก็คือเหมือนเราจะต้องเดินไปทาง right นี่อะไรนะ right ซ้ายหรือขวา ขอไปก็ตัวผมไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะก็เป็นว่าเท่าที่รู้แล้วกันนะครับผม left น่าจะเป็นซ้ายไหม right น่าจะขวานะครับผม เราก็เดินเดินเดินตามทางไปก่อนแล้วกันนะอันนี้เหมือนจะเป็นทางซ้ายไหมเนี่ยทางนี้ทางซ้าย ส่วนทางนี้เป็นทางขวา อันนี้ข้างหลังนี้เขาก็จะบอกว่า you are going the walkway นะครับผมก็คือเหมือนทางเดินนะ ก็มาน่าจะทางนี้นะผมว่านะ มีแม่น้ำลำธารแล้วก็สะพานข้ามมานะฮะก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่พอสมควรนะฮะอุ้ยสวยมากนะ ว้าอยากไปเดินป่าแบบนี้บ้างจังเลยทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะสวัสดีครับ โอเคเป็นว่าเราปล่อยให้เขาเดินไปดีกว่านะครับผมเราก็จะเดินตามของเรานะมีซ้ายกับขวาให้เลือกเหรอ ซ้ายเหมือนจะไม่มีอะไรหรือเปล่าอันนี้ลงไปทางซ้ายก่อน Cave Swap Uphill
Cave swamp uphill.
เอาว่าผมไปทางนู้นดีกว่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมจะมีทางไปทางขวาเยอะมากนะครับผมน่าจะให้เราเดินทางขวาได้แหละในนี้ก็เราจะต้องเดินเข้าไปภายในนี้นะครับผมเหมือนจะเป็นถ้ำโห เฮ้ยเฮ้ยจู่ๆมืดไฟฉายมีไหมอ๋อมีอ๋อมีใช่อ๋อมีไฟฉายโอเคอุ้ย ใจเย็นนะครับใจเย็น เราต้องค่อยๆไปนะโหมืดมากเลยนะอุ้ยมีทางขึ้นข้างบนด้วยครับ อีขึ้นไปเดี๋ยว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 ค่อยๆปีนขึ้นไป โอ้แสงแดดนี่มันจ้าจริงๆโอ้โอเคผมปิดก่อน อ๋อนี่ไงผมถือไฟฉายอยู่ทำไมตอนแรกในถ้ำผมมองไม่เห็นหรือผมตาบอดนะมันน่าจะมืดเกินผมมองไม่เห็นว่าผมถือไฟฉายอยู่ตอนแรกหรือว่ามันยังไม่โหลดไม่รู้นะเดี๋ยวเราปิดก่อนดีกว่านะครับผมเผื่อมันเปลืองไฟอะไรเนาะ เฮ้ยเหมือนจะเป็นเขื่อนหรือเปล่าตรงนี้ผมว่าน่าจะใช่นะตรงนี้น่าจะเป็นเขื่อนอะอะไรอะคำเตือนจระเข้โอ้โหมีจระเข้ด้วยเหรอไหนอะ โหและสะพานไม่ต้องเตือนแล้วมั้งผมว่าผมลงไปขาผมน่าจะด้วนนะฮะจริงๆไปดีกว่าเฮ้ยผมอยากรู้มีจระเข้จริงไหม ไม่เห็นมีเลยเขาหลอกเราอ่ะเขาน่าจะหลอกให้เราแบบว่ากลัวเฉยหรือเปล่าแบบว่าเพิ่มความตื่นเต้นอะไรเงี้ยนะเพื่อแบบนั่นแหละ เอ๊ะทำไมเฮ้ยนี่ไงจระเข้ไม่เห็นทำอะไรเลยฮัลโหลโอ้โหไอ้เหมือนจริงอย่างทุกคนสวยนะโมเดลจระเข้นะแต่น่าจะไม่กัดอะไรผมหรือเปล่าน่าจะเป็นแค่แบบว่าพ็อปเฉยๆตอนแรกผมไม่เห็นไงครับทุกคน <laughs> ผมก็หวังว่ามันจะอยู่ใต้น้ำนะไม่ใช่นะมันอยู่บนบกนี่เองแต่ชีวิตจริงผมขอบอกไว้เลยทุกคนถ้าเกิดในชีวิตจริงทุกคน มาเดินได้เฮ้ยมันขยับได้เฮ้ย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 ตอนแรกนึกว่ามันขยับไม่ได้อ้าวใจเย็นนมขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลอยมาเลยมันลอยมาเลยไปเลยเจ้า <laughs> ว่าอย่างอุ้ยโว้ไปละเดี๋ยวนะตอนแรกผมมาจากตรงนู้นใช่ไหมนี่ไงผมน่าจะต้องมาตรงนี้ต่อเอ้ยอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะทำไมเริ่มรถเฮ้ยจระเข้เดินตามผมมันไม่ติดเลยทุกคนไม่ใช่จระเข้เดินตามผมมาติดเลยนี่ไงจระเข้หยุดแล้วโหตอนแรกผมก็เดินเข้าไปอยู่ตั้งนานนะฮะจระเข้ยังไม่ขยับสักทีโอ้โห right way อีกแล้วนะครับผมซ้ายหรือขวาเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะทุกคนขออภัยนะครับทุกคนนะผมแบบว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะครับมันบอกให้เราเดินทางไปในทางที่ถูกต้องนะฮะอ๋อ right way คือถูกต้องไม่ใช่ซ้ายหรือขวาเลย ขออภัยทุกคนขออภัยครับขออภัยครับขอโทษครับ ก็คือเหมือนบอกว่าให้เราเดินไปในทางที่ถูกต้องนะครับผมขออภัยครับทุกคนอุ๊ยมีบันไดด้วยเหมือนให้เราขึ้นมาทางนี้หรือเปล่า อึ๊บ ผมน่าจะมาถูกทางแล้วผมน่าจะมาถูกทางแล้วโอเคอุ้ยสวยมากทุกคนมีหิมะด้วยนะว้าวเหมือนจะมีสะเก็ดหิมะนิดนึงนะอันนี้เหมือนจะเป็นทางบอกให้เราตรงไปข้างหน้าต่อนะไม่น่ามีจระเข้แถวนี้แล้วนะครับผมเดินไปในทางที่ถูกต้องทางนี้ไหมผมว่าน่าจะใช่นะนี่ไงมีทางบอกว่าเราจะไปซ้ายหรือขวานะครับผมแล้วผมก็ <laughs> จะบอกเลยนะครับถ้าเกิดเจอจระเข้ในแบบเมื่อกี้นะครับผมอย่าเดินเข้าไปใกล้เด็ดขาดเราควรจะเดินออกห่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการฝึกเราควรเดินออกห่างๆนะครับเอ้ยอะไรอ่ะ เอ้าอะไรอ่ะอะไรคือพลังชีวิตเมื่อกี้มันขึ้นพลังชีวิตอะไรไม่รู้ทุกคนแล้วผมก็ตายเลย ทำไมผมตายอ่ะอันนี้กู้ภัยคุณต้องโทรหาทีมกู้ภัยช่วยเหลือหากมีเขาอยู่จะได้การแจ้งเตือนว่าช่วยคุณในไม่ช้าอ๋อเหมือนว่าผมขาดเลือดตายเหรอแย่แล้วแล้วผมต้องเดินกลับไปใหม่เหรอเนี่ยโอ้ my god ผมต้องเดินกลับไปใหม่จริงๆด้วยนะ
สวัสดีครับ
ว้ายเฮ้ยมาตอนต้นเลยเหรอยังไม่ทำอะไรเลยหนูใจเย็นๆ ไปละไปตามทางดีกว่าผมไม่ยุ่งกับเคสองตัวนั้นแล้วนะครับผม อย่าตามมาสะดุ้งหมดเลย โหมาดักผมหน้าทางเข้าอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ โอเคครับผมมาหลอดพลังงานอยู่ข้างล่างด้วยนะครับผมเพิ่งสังเกตขวาร้ายซ้ายดีนะครับผมไปซ้ายขวาซ้ายซ้ายดีกว่า อู้หู ซ้ายไหมล่ะ <laughs> แย่แล้วแล้วผมตายขึ้นมาทำไงอ่ะตกไปคือตายแน่ๆครับผมพูดเลย ไม่เอาดีกว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่าผมไปทางขวาดีกว่านะครับผมพลังงานใกล้หมดแล้ว น่าจะปลอดภัยแล้วหรือเปล่าตรงนี้ไปในทางที่ถูกต้องครับอะไรอ่ะไม่มีทางไปเหรอหรือว่าเอ้ยใช่ปะเนี่ยผมมาถูกปะเนี่ยหรือว่ามันบังคับให้ผมไปทาง ค่อยๆขึ้นไปแล้วกันพลังงานผมจะหมดก่อนนะเนี่ย ค่อยๆค่อยๆนี่เหรอผมขึ้นมาบนเขาแล้วนะฮะนี่ตรงนี้มีทางเหมือนจะเป็นป้ายบอกอยู่นะฮะ หุยมีเป็นเขาเรียกว่าโหนสลิงฟิวไปแล้วโอ้ โหไอทางตรงนี้ทุกคนอ๋อมันจะพาเราไปคนละทางเหรอหรือว่าทางเดียวกันไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเนาะโอเคติด ปึ๊ เชิบโอ้ตรงนี้ปลากลัวทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมถึงอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เมื่อวานนะครับผมตอนผมอัดคลิปนี้ไปนะผมตอนหงสลิงไปใช่ไหมผมติดธุระนิดนึงนะครับผมก็คืออัดไม่ได้อาจจะอัดไม่ได้นะครับผมก็เลยมาอัดอีกวันเลยแล้วกันนะก็ไอตรงทางเนี้ยที่ผมเดินเขาเรียกว่าตกเขาไปแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะจริงๆมันมีบันไดทางปลากลัวขึ้นมาตรงนี้แล้วทุกคนก็ผมไม่เห็นนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับผมเอาว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่ตรงหงสลิงเลยแล้วกันนะนี่ครับผมตรงโหนสลิงนะผมว่าน่าจะมีอีกนะเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมพอดีเพิ่งตื่นนะ วิ ไปแล้ว อ่ะโอเคครับผมมาเรามาเริ่มต่อกันจากครั้งที่แล้วก็ดีกว่านะครับผมก็คือเราเดินทางตามทางมาเรื่อยๆตรงนี้นะฮะ อันนี้มันจะเป็นสามารถต่อจอยได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่านว่าเราเข้าถ้ำกันอีกรอบดีกว่านะฮะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนในถ้ำก็โอ้โหมืดเสียเหลือเกินนะฮะในถ้ำนี่มืดมากเลยนะ อ่ะมีบันไดตรงนี้ด้วยไป อะไรอ่ะอ๋อขึ้นมาแล้วเนาะอันนี้คือเฮ้ย อ๋อมันอันนี้เหรอ เหมือนเราจะต้องเหมือนทาซานนะ อ่ะไปไงต่อขึ้นเหรอน่าจะใช่นะทุกคนถึงแสงสว่างละ ฮะคืออะไรอ่ะเราผ่านแล้วเหรอเฮ้ยมีกวางด้วยอันนี้ผมน่าจะผ่านแล้วมั้ยน่าจะได้แล้วทุกคนโอเค อ๋อนี่ไงได้รับเหรียญแล้วก็คือผมมาที่ base camp 1กู้ภัยและแพทย์อ๋อเหมือนนี่จะเป็นที่ตั้งแคมป์เนาะอ๋อหรือว่าผมเดินทางมาเพื่อมาตั้งแคมป์หรือเปล่าน่าจะใช่นะทุกคนตรงนี้มีทางเดินต่อไปด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันอ๋อนี่ไงมีทางต่อไปด้วยนะครับผมตรงนี้เหมือนเมื่อกี้น่าจะเป็น stage 1นะตรงนี้น่าจะเป็น stage ต่อไปหรือเปล่าเราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะก็ดูจากคลิปเมื่อวานแล้วที่ผมอัดไปนะครับผมที่ผมตายไปน่าจะเป็นพลังงานหมดนะเพราะงั้นเราห้ามกระโดดเยอะหรือห้ามอะไรเยอะนะผมไม่งั้นพลังงานจะลดฮวบเลยนะโอเคค่อยๆค่อยๆ ปึ๊บ ไปผมอยากรู้ว่าถ้าเกิด ผมออกเกมไปมันจะมา save ที่ stage 2ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนเอาแล้วผมขึ้นตรงนี้ก่อนดีกว่า วันนี้เขาบอกว่าเมื่อผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วของถ้ำใต้น้ำจะเห็นพื้นที่ที่เปิดโล่งที่คุณสามารถขึ้นไปหายใจได้สัก 2-3 วินาทีเพื่อเติมออกซิเจนให้กับปอดของคุณเดี๋ยวลองดูดีกว่าลงไปใต้น้ำใช่ไหมอ๋อนี่ไงมันจะมีเป็นให้เราตามเชือกลงไปโอ้โหอันตรายเลยทุกคนจริงๆนะเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหเอาต้องเปิดไฟด้วยโอเคโหคนที่แบบว่ากลัวใต้น้ำนี่ผมบอกเลยนะทุกคนว่าโคตรน่ากลัวผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่ากลัวใต้น้ำนะทุกคนไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้วยนี่ไงมันจะมีให้เราเติมออกซิเจนในปอดนะโอเค แล้วก็ลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมอาจจะต้องเติมให้มันเต็มก่อนหรือเปล่าผมรีบมาไปเนี่ย โอ๊ยแย่ละตรงนี้ไม่ได้มีที่เติมแย่แล้วออกซิเจนมันจะหมดเฮ้ยนี่ไงนี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคครับผมพลังงานเกือบหมดนะออกซิเจนก็เกือบหมดไปทางต่อไปต่อคำเตือนความเสี่ยงของหิมะถล่ม มีหิมะด้วยเหรอ ไปไหนต่ออ๋อไปทางนี้โอเค เฮ้ยมาตรงแคนาดานะฮะอยู่ที่ธงประเทศแคนาดานั่นเอง มีเป็นสะพานโอ้ยอุ้ยอุ้ยมีทางอย่างนี้ด้วยอุ้ยตรงนี้สวยมากโอ้โหตรงนี้สวยจริงทุกคนสวยมากๆอ่ะเฮ้ยผมจะตกไปนะถ้าเกิดผมไม่กระโดดไม่รู้เป็นไงเอาว่าเดี๋ยวเราค่อยๆกระโดดไปดีกว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผมไม่กระโดดผมจะตกไปข้างล่างแล้วก็ตายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ โอ้โหแต่อันนี้น่าจะ ทาง ตรงนี้ก็เป็นธงของสหรัฐนะทุกคนนี่ผมเดินข้ามเขตเลยเนี่ย เดี๋ยวหุ้ยตรงนู้นจะมีเป็นเหมือนแพด้วยนะทุกคนไม่ใช่ดิเป็นเหมือนท่อนไม้อะไรสักอย่างนะฮะที่ตกมาจากน้ำตกนะฮะอู้จะสวยนะผมว่าหุ้ยเกมนี้ทำบรรยากาศได้ดีมากเลยทุกคนเอาผมอยากเดินป่าจริงๆเลยนะ ทางบอกให้เราไปทางนี้แล้วไปยังไงอ๋อนี่ไงกด E ไปได้เลย โหเปิดประตูไปได้เลยทุกคนพลังงานผมใกล้หมดแล้วอะนี่ก็คือเป็นธงของสหรัฐนะ ผมเดินมาถึงที่นี่แล้วมีเสียงเพลงอะไรไม่รู้ด้วยใจเย็นๆติดลิขสิทธิ์แล้ววะเนี่ยเดี๋ยวปิดเพลงก็ไม่ได้ปิดยังไง ปิดอย่างเงี้ยแหละ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะตรงนี้ก็เหมือนจะมียามมีอะไรอยู่ด้วยนะครับผมในนั้นนะผมไม่ยุ่งกับเขาดีกว่า พลังงานผมใกล้หมดแล้วอะต้องทำยังไงเพื่อเพิ่มพลังงานหรือเปล่า มีเหมือนเป็นนายพรานหรือทหารอะไรนะครับผมที่เหมือนรักษาแดนอยู่นะเอาว่าเราก็จะไม่ยุ่งกับเขาเราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะ เอ้ยอะไรอ่ะอย่านะผมมาดีครับผมมาดีผมแค่มาเดินเขาเฉยๆอย่าเล็งปืนมาที่ผมอย่า เขาน่าจะแค่แบบว่าเล็งเล่นๆเฉยๆหรือเปล่าหยอกล้อไงหยอกล้อหยอกล้อเฉยๆ เฮ้ยพลังงานผมใกล้หมดจริงๆนะทุกคนผมต้องทำยังไงอ่ะโหแล้วมีทหารอะไรเต็มเลยทุกคนขโมยรถได้ไหมโอ้ยรถขโมยไม่ได้นะแย่แล้วแล้วถ้าพลังงานผมหมดผมน่าจะตุยนะน่าจะเป็นไอ้ตรงเมื่อกี้หรือเปล่าที่โห ทางก็ไกลไกลผมว่าน่าจะเป็นไอ้ทางเมื่อกี้แหละที่มีแพทย์มีอะไรอยู่นะเป็นซุ้มๆนะผมว่าจะต้องไปเติมก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแย่แล้วหลอดพลังงานมันจะหมดแล้วทุกคนเรียบร้อยเลือดผมลดรัวๆไม่นะทำไงอ่ะกู้ภัยกู้ภัยกู้ภัยมันต้องชุดแพทย์ที่ค่ายฐานที่ใกล้สุดอ่ะ เฮือผมตายละงั้นผมจะต้องไปไอ้ตรงซุ้มที่แบบนั่นใช่ไหมอ๋อนี่ไงทุกคนผมมาเกิดตรงนี้เลย ตรงที่มีกวางเดี๋ยวนี่ไงกู้ภัยและแพทย์อันนี้ปะนี่ไหมอ๋อมีเหมือนเป็นน้ำทุกคน2ขวดน่าจะใช่นะผมคิดว่าถ้าพลังงานใกล้หมดแล้วผมต้องกินน้ำไหม ใช่ทุกคนนี่ไงน้ำมันจะโหแต่ว่าคือต้องกินยามจำเป็นเท่านั้นทุกคนเอาเป็นว่านะครับผมในคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปผมต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากดู part ต่อไปนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ถึง10ไลค์นะครับทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่เข้ามาดูกันนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมอุ้ยกล้วยนายเดินมาถึงตรงนี้แล้วเหรอโอ้ย เขาไม่สนใจมาเลยทุกคน